เอาเท่าไร เอาเท่าไร
สามพันห้าครับ
พร้อมเพย์มีไหม
ต้องเสียอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ก็แล้วแต่ จะให้อะไรตอบแทนก็ตอบแทนมา รักเขา ชอบเอ็นดูใช้อย่างนี้ดีกว่าเอ็นดู ยอดทุกวัน ไม่ใจอ่อนเลย มีเงินใช้เหรอ เอาเท่าไร เอาเท่าไร
สามพันห้าครับ
สามพันห้าเอาเลยไหมอ่ะ พร้อมเพย์มีไหม
ต้องเสียอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ก็แล้วแต่ จะให้อะไรตอบแทนก็ตอบแทนมา สามพันห้าได้นะ
โก้เชียร์นะโก้โก้เชียร์นะโก้
สรุปจะเอาไม่เอา
ผ่านก่อนนะ
ฮะ
ดีกว่า
จะสิ้นเดือนแล้วเงินไม่มีใช่ไหมได้ข่าวมานะ ไม่ได้ว่าอะไรจะตอบแทนอะไรก็ตอบแทนมา
ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของพี่ปิ่นเจ้าของแผ่นเสียง ไม่มีเงินใช้เหรอ เอาเท่าไร สามพันห้าร้อย พอไหม จะตอบแทนอะไรก็ตอบแทนมา เรื่องราวจะน่ารักขนาดไหนไปติดตามชมกันค่ะ
จำเรียบซูจ้าจำเรียบซูกับจุงกะใช้ได้เหมือนกัน เนียงชุมัวเนียงปิน หมายถึงหนูชื่อปิ่นจ้ามาจากสุรินทร์รักเขา
อ๋อ ชอบเขา
ชอบเอ็นดูใช้อย่างนี้ดีกว่าเอ็นดู เด็กมันน่าเอ็น
อืม
ยอดทุกวัน
เป็นยังไง
ก็ละ ละ
หยอดปุ๊บเขาใจอ่อนไหม
เดินผ่าน ไม่ใจอ่อนเลย แต่เขาก็มีใจนิดๆนะเวลาไปก็พลอยกระชุ่มกระชวยนะเขาก็ยอกเราตอบปะเนาะ ช่วงนี้ ไม่อยากให้เป็นอะไรนะ ดูแลสุขภาพ ที่อยากให้เป็นอย่างเดียวเป็นแฟนพี่ เป็นคนขี้เล่นอยู่แล้วหยอกอย่างนี้ทุกคนเป็นผู้ชายนะถ้าผู้หญิงนี่จะสมองตื้อนิดนึงคิดไม่ออก
เป็นผู้ชายปุ๊บไหลลื่นเลย
พี่เป็นคนชอบชอบเล่นตกใจไหมตกใจมาก แชทนี้นี่แบบ ตอบแทบไม่ทันเลยนะ เอฟ ซี บางคนก็แบบว่าโอ้ทำไมดังแล้วไม่ตอบ มันเยอะเกิน ตอบไปทันจริงๆ เยอะมาก อืม เพื่อนสนิทอะไรด้วย แฟนคลับด้วย มาแต่ไหนนักนาก็ไม่รู้นะ ถ้าให้ระดับความตื่นเต้น คือ คือไม่ได้คิดว่ามาถึงจุดนี้นะ ที่มีคนจ้างงานอะไรอย่างนี้นะ ก็ ก็ดัง เพราะว่าพี่มีไวรัลอันแรก ที่เป็นว่าเขารู้ได้ไงว่าหนูเป็นเขมร อันนั้นก็ใจฟูมานิดนึง แต่ก็หมด passion ไม่ได้เล่นต่ออะไรอย่างเงี้ยนะ พอมาอันนี้มันมาดังอีก ก็ ก็ดัง ก็คิดว่าเดี๋ยวขี้เกียจทำก็กระแสก็ลดอย่างนี้นะ แต่มีแต่คนแบบเออทำต่อทำต่อทำต่ออะไรเงี้ย เพราะตอนนั้นมันก็ดังแบบแค่ไม่กี่วิวเองอะนะ อืม แต่ตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นคุยกับหนูเนี่ยมือเย็นหมดแล้วเนี่ย ดีใจดีใจ เวลาอ่านคอมเมนต์นี้นะ บางคำพูดเนาะ โอ้ เอฟ ซี พูดมาได้ไงวะ แบบตลกมากเลยนะ เราดูเรายังขำนะ เออ เราดู ดู ดูคอมเมนต์เขาเราขำนะ ภูมิใจอยู่นิดนึง ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่เอ็นดูเด็กบ้านนอกคนนี้ ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุด ทำเสียงหัวเราะให้ทุกคนตลอดไป ถ้าเป็นไปได้ ฟูใจฟู ใจฟูมากเลยนี่ใจฟูหนักกว่าเดิมอีกนี่มีคนมาสัมภาษณ์นี่
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางค่ะ